ก็มินาซังกนิเจสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ก็คือ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกข่าวอะไรอย่างงี้กันแล้วใช่ไหม ก็คือเราจะไม่พูดมากเพราะว่า เราไม่ค่อยเป็นคนที่ทางการอะไรขนาดนั้น ก็เราจะมาพูด ว่าเราอาจจะไม่ได้อัพคลิปสักประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์ไม่ก็1เดือนเต็มนะคะ เพราะว่าเขางดสิ่งบันเทิง ซึ่ง channel เราถึงไม่บอกเราก็ยังไงก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้ว เพราะว่า มันไม่ค่อยซับมันไม่ค่อยเยอะเหมือน channel อื่นๆเขาก็ แบบไม่ค่อยมีคนมาติดตามก็เลย ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่รอคลิปของเรานะคะ ก็ต้องขออภัยที่เราไม่ค่อยได้ลงด้วย แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับข่าวนี่นะคะ อย่า คือยังไงอะ มันจะมีทั้งข่าวปลอมและข่าวจริงนะคะ แนะนำว่าให้แบบ ลองอ่านเนื้อเรื่องให้ดีก่อนค่อยแชร์ ค่อยมาบอกต่อดีกว่านะคะ คือข่าวนี้มันก็เป็นข่าวใหญ่กันเลยทีเดียว เป็นการสูญเสียครั้งที่ยิ่งใหญ่มาก คือตอนนั้นใจก็หายใจคว่ำอยู่นะ แต่ก็ พยายามทำใน หน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ก็คือจะมาบอกแค่นี้เราจะไม่พูดเรื่องทางการมากเกินไป คืออย่างเช่น channel อื่นๆอย่างเงี้ย เขาก็ออกมาพูดอะไรอย่างงี้อย่างงี้ อย่างงู้นอย่างงี้กันแล้วใช่ไหม ว่าเขาจะไม่ลง แต่เขาจะลงแบบอะไรที่มันเป็นวิชาการ อย่างเช่น แบบพี่ไอโตะนะคะ พี่ไอโตะเขาบอกว่าจะลงเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ อะไรอย่างโอ้อังกฤษอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งเราไม่มีความรู้ <laughs> คือเราไม่ฉลาดนั่นเองก็ จะไม่ลงเลย นะคะ แอบเสียใจที่ไม่ลงยังไงก็ไม่รู้ ก็ต้องขออภัยอีกรอบสองรอบหลายรอบเลยนะคะ ก็ เรื่องมันเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็คงจะแก้อะไรไม่ได้แล้วเนาะ ก็เป็นแค่สั้นๆนั่นแหละค่ะ ก็คือ อย่าไปด่าเขา อย่าไปด่าว่าทำไมไม่ทำคลิป ก็อย่างเช่นพวกละครในทีวีโทรทัศน์เนี่ย เขาก็ไม่ได้ลงกันแล้วใช่ไหม คือถามว่าทำไมเราถึงไม่ลง1เดือนเต็มๆ เพราะว่า คือเรางานก็เยอะเว้ย งานทางบ้านก็เยอะ แล้วก็แบบ จะมาทำใน YouTube อีก อย่างนู้นอีก อย่างนั้นอีก ก็คงไม่โอเคนะคะ ก็สำหรับคนที่ติดตามเรานะ แล้วก็ อยากจะขอว่าติดตามต่อไปเถอะ อย่ามาซีกับเรา เพราะว่าเราก็ ไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่ ช่องนี้คือ channel เราจะทำเป็น channel แบบกวนๆกวนโอ๊ยอะไรอย่างนี้ คนไม่ติดตามก็ไม่เป็นไร แต่อยากให้ถึง100,000 sub มาก เพราะว่าอยากได้โล่ YouTube เป็นกำลังใจในการทำอะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอ้ยอย่าเพิ่ง ทำไมถึงแบบหยุดไปอาทิตย์หนึ่ง ทำไมไม่หยุด เอ้ยหยุด1 เดือนนี่สิ ทำไม ต้องหยุดทั้งเดือน เพราะว่า ก็บอกไปแล้วว่ามีเหตุนะคะ มีเหตุและผล ถ้าเกิดจะมีแค่เหตุแล้วไม่มีผลอย่างนี้มันก็ไม่ดีใช่ไหม ซึ่งเราจะไปปรับปรุงฝีมือในการวาดรูป แล้วก็ จะอะไรดี จะพยายามในการทำ พยายามทุกอย่าง พยายาม ถึงเขาจะมาด่าจะมาว่าอะไรเราก็ไม่สนใจหรอกนะคะ คือก็มันเป็นสิ่งที่เราอยากทำ เราจะไม่เอาคำตำหนิเนี่ยมาดูถูกตัวเอง จะมาเป็นแรงผลักดันนะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็หยุด1 เดือนเต็มๆเลยนะคะ ก็วันนี้วันที่ 14 ใช่ไหม ก็จะหยุดทั้งเดือนเลย ไม่แน่ว่าอาจจะหยุดยาวไปถึงเดือนธันวาเลยก็ได้ ก็สำหรับคนที่รอก็ต้องขออภัยในการรอด้วยนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ อาจจะหยุดยาวขนาด ถามว่าทำไมหยุดยาวขนาดนั้นคือ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะ ก็มันมีส่วนน้อยแต่ไม่มาก ที่หยุดยาวเพราะว่าเราไม่โอเคอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ ชีวิตมันยุ่งเหยิงอ่ะ มันเลยไม่ไหวนะคะ ก็อาจจะหยุดยาว หรือไม่อาจจะหยุดแค่เดือนนี้เดือนเดียวก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามทุกท่าน 20 คน 20 ท่านด้วยนะ 20 ท่าน ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่คอยติดตาม แล้วก็ถ้าเกิดหมดเดือนนี้ไปแล้วนะคะ เราอาจจะลงเกือบจะทุกวันเลยก็ได้นะคะ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งจะลงแค่วันเสาร์วันอาทิตย์ หรือไม่ก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสหรือจะแบบวันหนึ่งลง2คลิปเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเราว่างนะคะ ก็ถ้าเกิดปิดเทอมใหญ่อย่างเงี้ย คือเราจะได้ไปต่างจังหวัดอย่างนี้ เราก็จะรีบทำคลิปนะทยอยทำคลิป ถ้าเกิดเราได้พวกกล้องอะไรอย่างงี้มา มันก็จะดีมากเลย ก็นานแล้วนะ ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ さよなら。